มื้อนี้ฉันสิมาปิ้งข้าวโป่ง รู้จักบ่ค่ะข้าวโป่ง
เบิ่งใจ
รู้จักบ่ค่ะ
เบิ่ง
ครับ รู้จักบ่หญิงนี่ค่ะ นี่คือข้าวโป่งเด้อค่ะ หรือว่าขนมว่าวนะคะ ทุกคนนี่จ้า มาหญิงมาปิ้งข้าวโป่งจ้า เห็นบ่ไฟร้อนๆนี่
ก็โดน ก็โดนจัง ก็โดน
ปิ้งข้าวโป่งครับ
ใจ เอาปืนใจ ใจ เอาปืนใจ ใจ
ใส่อีกลูกใส่อีก
ใจ บ่เจ็บเอาบ่ บ่เอาว่า อาจารย์
<laughs>
อาจารย์
เดี๋ยวล่ะใส่จานมาให้อาเด้อ เอาจานใส่ข้าวโป่งมันอยู่ในห้องเด้อ จานในเฮือนเด้อ เอาจานมาใส่เด้อ ครับ